ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิสไตล์ประจำวันที่ 21 มกราคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ช่องทางถ่ายทอดสดวันนี้ทีมชาติไทยพบทีมชาติโอมานท็อปอันดับที่ 74 ของโลกในครั้งนี้นั่นเองนะ โดยการนี้ PPTV HD ช่อง 36 และก็ T Sport 7 ถ่ายทอดสดนะฮะชนะเข้ารอบทันทีการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคัพ 2023 รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม F นัดที่ 2 ทีมชาติไทยทีมอันดับที่ 113 ของโลกภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นมาสดาอิชิพบกับทีมชาติโอมานทีมอันดับที่ 74 ของโลกในครั้งนี้โดยจะแข่งขันกันเวลา 21:30 น.นะฮะตามเวลาของประเทศไทยณสนามอับดุลราบินนาเซอร์บินคาริฟาสเตเดียมกรุงโดฮาประเทศกาตาร์ติดตามกันถ่ายทอดสดทางช่อง PPTV HD ช่อง 36 และก็ T Sport 7 ในครั้งนี้นั่นครับเรามาดูสถิติ 5 เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันก่อนกันดีก่อนครับเริ่มที่ทางฝั่งของทางทีมชาติโอมานกันก่อนก็แล้วกันก็จะมีวันที่ 16 เดือน 11 2023 โอมานชนะไต้หวันไป 3-0 21 เดือน 11 2023 คีร์กิสถานชนะโอมานไป 1-0 29 เดือน 12 2023 จีนแพ้โอมานไป 0-2 6 เดือน 1 2024 UAE แพ้โอมานไป 0-1 และ 17 เดือน 1 2024 ซาอุดิอาระเบียชนะโอมานไป 2-1 โดยงานนี้ทางสถิตินะครับทีมชาติโอมานผลงานเกมนัดแรกพ่ายต่อทางซาอุดิอาระเบียไป 1-2 ยังไม่มีคะแนนความพร้อมในเกมนี้บรังโก อีวาโควิชกุนซือทีมชาติโอมานที่เคยพาทีมชาติอิหร่านผ่านเข้ารอบรองในรายการนี้เมื่อปี 2004 มาแล้วส่วนเกมนี้ไม่ได้มีปัญหาในการจัดทัพไร้แข้งเจ็บหรือติดโทษแบนตัวหลักนำทัพมาโดยนามิลอันชยามาดีอิสทามอันชาบีมูเซนอันกราเซสนีซาร่าอันจาจาอี ส่วนทางฝั่งทางด้านของสถิติ 5 เกมหลังสุดของฝั่งทีมชาติไทยนะฮะก็งานนี้ก็จะมีวันที่ 17 เดือน 10 2023 เอสโตเนียเสมอไทย 1-1 16 เดือน 11 2023 ไทยแพ้จีนไป 1-2 21 เดือน 11 2023 สิงคโปร์แพ้ไทยไป 1-3 1 เดือน 1 2024 ญี่ปุ่นชนะไทยไป 5-0 และวันที่ 16 เดือน 1 2024 นะฮะไทยชนะคีร์กิสถานไป 2-0 ในครั้งนี้ โดยทางด้านของทีมชาติไทยผลงานเกมแรกคว้า 3 คะแนนด้วยการเอาชนะคีร์กิสถานไป 2-0 นำเป็นจ่าฝูงกับประตูได้เสียที่ดีกว่าซาอุดิอาระเบียความพร้อมในเกมนี้มาสดาอิชิอิกุนซือทีมชาติไทยได้รับข่าวดีเมื่อพีรดล ฉ่ำรัศมีที่บาดเจ็บเกมก่อนกลับมาซ้อมพร้อมเป็นตัวเลือกในเกมนี้ส่วนขุมกำลังหลักรายอื่นๆอยู่กันครบครันพร้อมลุยหมดทั้งนิโคลัสมิเคลสันธีรทรบุญมาทันวรเทพป้อมพันธ์สุพนัทเหมือนตาสุภโชคสารชาติและก็สุภชัยใจเด็ด โดยกันนี้ทีมชาติโอมานเกมแรกนะฮะต้านทานความร้อนแรงของซาอุดิอาระเบียพ่ายไปแบบขืดจับยังคงไม่มีคะแนนทำให้เกมนี้มีความสำคัญเป็นอย่างมากหากว่าแพ้โอกาสผ่านเข้ารอบแทบจะหมดลุ้นทีมชาติไทยหลังจากที่คว้า3แต้มในเกมนัดประเดิมสนามเงื่อนไขในเกมนี้เปิดกว้างทันทีขอแค่ไม่แพ้จะเสมอหรือชนะตีตั๋วผ่านเข้าสู่รอบ16ทีมสุดท้ายทันทีโดยไม่ต้องไปลุ้นผลเกมนัดสุดท้ายกับทางทีมชาติซาอุดิอาระเบียทั้งสองทีมเจอกันในเกมกระชับมิตรเมื่อปี 2021 ไทยพ่ายโอมานไป 0-1 ในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นเองครับนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไรก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยคืนนี้กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาแล้วยังไง WGF ทีมชาติไทยดวลกับโอมานผลสุดท้ายจะเป็นยังไงนะ โดยงานนี้ทาง V Global Football นะฮะบริษัทวิเคราะห์คาดการณ์การแข่งขัน โลกฟุตบอลจากการรวบรวมสถิติและก็ผลงานในครั้งนี้นำมาประมวลผลเอาเปอร์เซ็นต์ผลลัพธ์ของแต่ละคู่เข้ารอบแบ่งกลุ่มในการแข่งขันศึกฟุตบอล AFC Asian Cup 2023 รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ระหว่างวันที่ 12 มกราคมถึง 10 กุมภาพันธ์ปรากฏว่าการจากการวิเคราะห์ของทาง V Global Football บ่งบอกเลยนะว่าทีมชาติไทยโอกาสสูงที่จะแพ้ให้กับทางทีมชาติโอมานทีมอันดับที่ 74 ของโลกมากถึง 51% โดย V Global Football มองว่าทีมชาติไทยจะมีโอกาสชนะโอมานเพียงแค่ 23.2% เท่านั้นและโอกาสออกผลเสมอทั้งคู่อยู่ที่ประมาณ 25.8% สำหรับทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นมาสดาอิชิอิมีคิวลงสนามนัดที่ 2 พบทีมชาติโอมานทีมอันดับที่ 74 ของโลกในวันนี้ที่สนามอับดุลราบินนาเซอร์บินคาลิฟาสเตเดียมประเทศกาตาร์นะครับก็ฝากไปให้กำลังใจร่วมเชียร์ทีมชาติไทยกันต่อไป เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาเรื่องยังไงเกาหลีใต้พลาด3แต้มส่งผลต่อทีมชาติไทยในครั้งนี้ทันทีเลยนะ โดยงานนี้ทางด้านของทาง มีสิทธิ์เจอกับเกาหลีใต้นะฮะเมื่อทีมชาติเกาหลีใต้หนึ่งในทีมเต็งแชมป์ของรายการเอเชียนคัพ 2023 พลาด 3 คะแนนสำคัญหลังจากที่ลงสนามนัดที่ 2 ทำได้เพียงเสมอกับจอร์แดนไป 2-2 โดยเกาหลีใต้หล่นลงไปรั้งอันดับ 2 ของกลุ่ม E ซึ่งนั่นทำให้ทัพช้างศึกทีมชาติไทยของอิชิงานเข้าซะแล้วโดยทีมอันดับที่ 2 ของกลุ่ม E จะไขว้ไปเจอกับทีมอันดับที่ 1 ของกลุ่ม F ในรอบน็อกเอาท์ซึ่งตอนนี้คือทีมชาติไทยนั่นเองครับ ที่สำคัญเกาหลีใต้คงจะไม่อยากจะจบอันดับที่ 1 ของกลุ่ม E อย่างแน่นอน เนื่องจากทีมอันดับที่ 1 ของกลุ่ม E จะถูกไขว้ไปพบกับทีมอันดับที่ 2 ของกลุ่ม D ซึ่งเป็นญี่ปุ่น โดยกลุ่ม D มีสิทธิ์สูงที่ญี่ปุ่นจะจบอันดับที่ 2 ของกลุ่ม และอิรักน่าจะเก็บ 9 แต้มเต็ม ซึ่งหากทีมชาติไทยยังคงรั้งอันดับ 1 ของกลุ่ม F มีสิทธิ์สูงที่จะเจอกับทางทีมชาติเกาหลีใต้ในรอบน็อกเอาท์ในเวลานี้นะแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ วิเคราะห์กันสักหน่อยโอกาสเข้ารอบไทย 4 แต้มลุ้นต่อ 3 แต้มลุ้นหนักมากกว่านี้ฉิวนะ โดยทางด้านของศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ 2023 เดินหน้าเข้าสู่นัดที่ 2 ของรอบแรกในรอบ 24 ทีม 6 กลุ่ม คัดทีมเอาเข้ารอบ 16 ทีม โดยเงื่อนไขแชมป์กลุ่ม รองแชมป์กลุ่ม 6 กลุ่ม 12 ทีม และก็อันดับ 3 ดีที่สุดนะฮะ 4 ทีม จาก 6 กลุ่ม โดยสถานะทีมที่เข้ารอบชัดเจนตอนนี้มีแล้ว 4 ทีม จาก 4 กลุ่มประกอบไปด้วยกาตาร์กรุ๊ป A 2 นัดมี 6 แต้ม ออสเตรเลียกรุ๊ป B 2 นัดมี 6 แต้ม อิหร่านกรุ๊ป C 2 นัดมี 6 แต้ม แล้วก็อิรักกรุ๊ป D 2 นัดมี 6 แต้ม โอกาสเข้ารอบ 16 ทีมของไทยของเรานะฮะ งานนี้บอกได้เลยนะว่า 6 แต้มเกมนัดวันที่ 11 มกราคม หากว่าไทยชนะโอมานได้ จะผ่านเข้ารอบทันที โดยไม่ต้องรอผลเกมสุดท้ายที่พบกับซาอุดิอาระเบีย วันที่ 15 มกราคม ต่อมา 4 แต้มเกมนัดวันที่ 21 มกราคม หากว่าไทยเสมอโอมานในโอกาสเข้ารอบยังคงเปิดกว้าง แต่ต้องรักษาผลต่างประตูให้ดี หลังจบรอบแรกหากไปไล่เลียงกับทีมที่มีโอกาสเข้ารอบอีก 5 กลุ่มนะฮะ ตามสถานการณ์ในครั้งนี้ โดยกรุ๊ป A จีนมี 2 แต้ม 0 ประตู ทาจิกิสถาน 1 แต้ม ลบ 1 ประตู เลบานอน 1 แต้ม ลบ 3 ประตู กรุ๊ป B อุซเบกิสถาน 4 แต้ม บวก 3 ประตู ซีเรีย 1 แต้ม ลบ 1 ส่วนกรุ๊ป E UAE 4 แต้ม บวก 2 ประตู ปาเลสไตน์ 1 แต้ม ลบ 3 กรุ๊ป D ญี่ปุ่น 3 แต้ม บวก 1 ประตู อินโดนีเซีย 3 แต้ม ลบ 1 กรุ๊ป E แข่งขันไปเพียงนัดเดียวจอร์แดน 3 แต้ม บวก 4 ประตู เกาหลีใต้ 3 แต้ม บวก 2 ประตู บาห์เรน 0 แต้ม ลบ 2 ประตู มาเลเซีย 0 แต้ม ลบ 4 ประตู ส่วนกลุ่ม F แข่งขันไปเพียงนัดเดียวไทย 3 แต้ม บวก 2 ประตู ซาอุดิอาระเบีย 3 แต้ม บวก 1 ประตู โอมาน 0 แต้ม ลบ 1 คีร์กิสถาน 0 แต้ม ลบ 2 ประตู และเงื่อนไขสุดท้าย 3 แต้ม มีโอกาสเป็นไปได้สูงที่กลุ่มลุ้นอันดับ 3 ดีที่สุด 4 อีก 4 ทีมจาก 6 กลุ่มจะจบด้วย 4 คะแนน 5 ใน 6 กลุ่มหากมี 3 แต้ม สุ่มเสี่ยงเกินไปที่จะรักษาโอกาสในการเข้ารอบในครั้งนี้โดยโปรแกรมเอเชียนคัพ 2023 ที่เหลือรอบแรกนะฮะ ก็จะมีกรุ๊ป A 22 มกราคม กาตาร์ จีน เลบานอน ทาจิกิสถาน กรุ๊ป B 23 มกราคม ออสเตรเลีย อุซเบกิสถาน ซีเรีย อินเดีย กรุ๊ป C 23 มกราคม อิหร่าน UAE ฮ่องกง และปาเลสไตน์ กรุ๊ป D 24 มกราคม อินโดนีเซีย ญี่ปุ่น เวียดนาม อิรัก ส่วนกรุ๊ป E 20 มกราคม จอร์แดน เกาหลีใต้ มาเลเซีย บาห์เรน 25 มกราคม เกาหลีใต้ มาเลเซีย บาห์เรน จอร์แดน ส่วนกรุ๊ป F 21 มกราคม ไทย โอมาน ซาอุดิอาระเบีย คีร์กิสถาน และ 25 มกราคม ไทย ซาอุดิอาระเบีย โอมาน และคีร์กิสถาน เช่นกันครับแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ ว่าจะเป็นเช่นไร เปิดผลวิเคราะห์มาแบบนี้ และนี่ก็เป็นที่นันข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 21 มกราคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ